คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วโครงการโคแสนล้านช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับโดยจะให้สินเชื่อเงินกู้ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาทจำนวน หนึ่งแสน ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับโดยให้เงินกู้ผ่านกองทุนหมู่บ้านที่มีประวัติการชำระเงินคืนดีนะครับโดยร่วมกับสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธกส.ธนาคารออมสินและสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนที่ได้เงินกู้ ห้าหมื่น บาทนำไปซื้อโคมาเลี้ยงนะครับเลี้ยง ห้า ปีจะสามารถทำรายได้ถึง สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสร้างงานสร้างรายได้กระจายรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยผ่านกองทุนหมู่บ้านและวงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับซึ่งจากนี้จะมีการไปประชุมหารือกันและกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนตามรายละเอียดต่อไปแต่ณตอนนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการแล้วก็เริ่มเดินหน้าเต็มตัวนะครับสำหรับโครงการโคแสนล้านช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับช่วงนี้ต้องเกาะติดข้อมูลและสอบถามผ่านไปทางกองทุนหมู่บ้านของแต่ละแห่งซึ่งจะร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆทั่วประเทศนะครับเร็วๆนี้จะมีการประกาศหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนต่อไปครับ